ไปตั้งหลายคันแล้วนั่น
อืมหลายลำด้วยจริงด้วย
หลายลำ
อืม
นั้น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  นั้น นั้น หิวไอดิมน่ะ
อืม
หิวไอดิมน่ะ
ไอติมเหรอ มีขายเหรอแต่นี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้คันนั้นมันไม่มีมัน มันยังไม่ได้ใส่ไอติมเลยมันนั่งจีบแฟนอยู่ นะ นั่งจีบแฟนมาเฉยเลย บ้าเปล่าไม่รู้นะ
บ้า เดี๋ยวรอให้กันอื่นนั่นก่อน
ใช่ใช่จริงนะ
กันอื่น เห็นคันนั้นมันไม่มีรถซ่อมเลยคันนั้นน่ะ
นะจริงด้วยโอ้
คันเมื่อวานนั้นน่ะ
จริงด้วย น่าแต่ง
เดี๋ยวเตะมันนะ
เตะก็ได้
นะ
นะไม่ไหวอะ
ไม่ไหวเหรอ อ้าว
เอา
เอาหน้าคุณตามัน มีหน้าคุณตาตำ
อะดำเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดไง
ต้องดู
โอ้
คุณตาต้องไปใกล้ๆอีก
โห